กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ปีมีเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ใครที่มองว่านะครับเศรษฐกิจไทยปีนี้และปีหน้าเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวนะครับ ต้องบอกเลยว่านะมองสวนกับผมนะค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะผมมองเห็นว่าเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในปีนี้และปีหน้าเนี่ยนะกำลังไหลลงนะครับ ไม่ได้ไต่ขึ้นนะครับนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมเรียกว่า Great Reset เนี่ยนะมันกำลังเกิดขึ้นและยังอยู่ในกระบวนการนะครับของการดำเนินไป ของไทยเราก็หน่วงๆนะครับ แล้วก็หนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ท่วมทีเดียวนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับในคลิปนี้เพื่อให้ระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวกันไว้ดีนะครับ ใครที่ติดตามช่องผมมานะตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมได้เกริ่นให้ฟังตั้งแต่แรกแล้วนะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร และกำลังเกิดปัญหาอะไรอย่างไรนะครับ หนักหนาอย่างไรนะครับจนสุดท้ายมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า global Great นะครับเอ่อ depression นะครับ ซึ่งผมได้คาดการณ์ว่ามันเริ่มต้นนะตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะหลังจากโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นนะเป็นต้นมา และมันยังไม่หายเร็วนะครับ มันจะนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นกระบวนการของ Great Reset และในขณะนี้นะครับในปี สองพัน ยี่สิบสาม และในปีหน้าด้วยครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเศรษฐกิจการเงินโลกก็กำลังไหลลงนะไม่ได้ไต่ขึ้นนะครับ ผมมองว่าปีหน้าเนี่ยยังจะโหดกว่าปีนี้อีกนะครับนะเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนก็ได้นับจากนี้เป็นต้นไป แต่เข้ามาในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมมองว่าจัดหนักแน่นอนนะครับ เพราะว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์นะพวกที่ผมได้เกริ่นไว้แล้ว อย่างเศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อยังสูงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หนี้สินโลกเนี่ยก็โหเยอะแยะไปหมดเลย นะมันจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกถึงกบต้มนะครับ ซึ่งผมได้เตือนกันมาประมาณสักปี สอง ปีที่แล้วละ เอ๊ะมันค่อยร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากข้าวของที่แพงขึ้น เงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะความรู้สึกนะร้อนๆเนี่ยนะจากร้อนน้อยเป็นร้อนมากนะจากร้อนมากเนี่ยเป็นร้อนจนไม่ไหวเนี่ยเป็นอย่างไร ใครที่นึกภาพไม่ออกขณะนี้ท่านก็ได้สัมผัสนะความรู้สึกของความร้อนของค่าครองชีพนะครับของค่านะเงินที่ด้อยค่าลงนะสภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ยังคิดว่าเฮฮาปาร์ตี้ได้นะครับเหมือนเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ต้องกลับมาเริ่มคิดใหม่กันนะครับเพราะขณะนี้หลายท่านเนี่ยคงอยากเฮฮาปาร์ตี้ไม่ออกนะครับ ค่าน้ำมันนะค่าพลังงานไฟฟ้านะครับเวลาบิลค่าไฟนะค่าน้ำมาก็จะโอ้โหปวดหัวกันทีเดียวนะครับ ปีหน้านะครับยิ่งอ่วม นะสองพันยี่สิบสี่นะครับเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าขณะนี้ข่าวมาละว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยนะครับ นะพุ่งทะลุไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับของ จี ดี พี ก็แปลว่าถ้ารายได้ของครัวเรือนเนี่ยร้อยหนึ่งนะเป็นหนี้อยู่ เก้าสิบอะเหลือใช้อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นขณะที่นะข้าวของแพงเงินเฟ้อยังสูงอยู่เสี่ยงเลยนะครับเศรษฐกิจจะถดถอยมีจุดเริ่มต้นจากสหรัฐก่อนและจะและอาจจะกระจายตัวไปทั่วโลกนะครับนะไม่ใช่เป็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะแต่อาจจะเกิดไปทั่วโลกนะครับซึ่งผมได้เตือนกันแล้วนะครับว่าให้ระมัดระวังกันนะเป็นสภาวะกบต้มท่านจะต้องรู้จักจำศีลให้เป็นนะครับ การใช้อยู่อย่างพอเพียงนะใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงจะพอให้อยู่รอดไปได้นะอย่างน้อยๆในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมมองเห็นว่าอ่วมแน่นอนนะครับนะของไทยก็หน่วงนะเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่าตอนนี้การส่งออกก็เริ่มสะดุดติดขัดละนะประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐสุ่มเสี่ยงถดถอยจีนยังไม่ฟื้นเท่าไหร่เลยนะถ้าจะหวังท่องเที่ยวก็ต้องคิดหนักนะครับนะต้องคำนวณคาดการณ์กันให้ดีนะเพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ยังคงเป็นกระบวนการของ Great Reset นะครับยังอยู่ในช่วงที่มืดมนอยู่นะต้องอดทนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ